กลับมาพบกับพิกิตที่ C2Kun Gaming แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Asphalt นะนี่ครับก็จะมาเล่นในโหมดอีเวนต์ต่างๆนะ วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดอีเวนต์ไล่ล่ารถ Maserati โอ้โหรถ Maserati นะถ้าแข่งจบเราก็จะได้การ์ด Maserati เอาเข้าไปดูซะหน่อยนะ ไล่ล่า Maserati นี่ครับโอ้โหถ้าเราแข่งจบนะก็ได้การ์ด Maserati นะเป็นรถคลาส C ครับการ์ดสีม่วงนะเอาไปแข่งกันเลยนะ เราเอาคันไหนไปขับดีเนี่ยเอาคันแรงๆที่สุดเท่าที่มีแล้วกันนะ มีคันไหนแรงสุดนะ โอ้นี่ไง นี่แหละ Dodge Viper แรงสุดแล้วนะ นะครับเอาลองดูนะไม่ต้องอัพแล้วกัน อันนี้แหละเอา Dodge Viper แล้วกันนี่คันนี้น่าจะพอแข่งไหว นะครับโอเคนะ ไปไล่ล่า Maserati กันนะครับ นี่ครับอีเวนต์เวลาจำกัดไล่ล่ารถ Maserati นะครับ ด่านอุโมงค์หิมะมาลองดูกันครับ ดูท่าจะด่านยาวเนี่ยไปลองดูกันครับ เอามาเลยโอ้โหคันไหนมาแข่งมั่งโอ้คันอื่นก็ Maserati ทั้งนั้นนะ โอ้โหเราขับ Dodge Viper นะไอ้สามคันที่เหลือเป็น Maserati นะเราไล่ล่ามันเลยเนี่ย ไม่ทันไม่เป็นไรขอให้แข่งจบเราก็ได้การ์ดแล้วครับนะโอ้โหขับกันเร็วมากเลยนะทุกคนครับ โอ้ Maserati สามคันนั้นเราไม่เห็นฝุ่นเลยเราเนี่ย ตามเขาไม่ทันเลยโอ้โห มองไม่เห็นเลยครับไม่รู้อยู่ไหนละ เอ้ย เก็บคะแนนเก็บทิกหน่อยโอ้หมุนตัวเก็บทิกนะปึ้ง ตามไม่ทันจริงๆด้วยครับทุกคนครับ โอ้โหเห็นหลังไวๆ จะตามเขาทันไหม โอ้โหใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ <laughs> ตามไม่ทันเลยครับ นู่นเขาเวลานี่ .44 นะโอ้โหของเรา.48นะครับคงตามเขาไม่ทันแน่ๆนะ เอามาดูได้นี่นะแข่งจบก็ได้การ์ด Maserati นะครับโอ้โหเนี่ยอย่างอื่นได้ไหมเนี่ยนี่การ์ดอะไรมาบ้าง อ๋อดูโฆษณาไม่ดูแล้วกันนะนะครับนี่โห นะ โอ้ได้การ์ด Maserati ละ นี่ครับนี่ได้ Maserati ไป นะครับนะ โอ้โหไปดูซะหน่อยนะ Maserati นะการไปดูรถ Maserati ครับอยู่ไหนเนี่ยรถคลาส C ใช่ไหม อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ยเอามาดูครับนี่ครับ Maserati นะ โอ้โหคันนี้ต้องใช้อีก35ใบถึงจะปลดล็อกเพิ่งมีได้5ใบเอง Maserati นะครับนี่ โอ้โห Maserati นะรถคลาส C นะอ้าวดูชัดๆสิ โอ้โคตรสวยเลยนะ Maserati ครับทุกคนครับ นี่โคตรแจ่มเลยนะ ต้องเก็บอีกเยอะเลยนะ นี่ 35 ใบนะถึงจะปลดล็อกคันนี้ครับ โอ้โหนะ โอเค วันนี้มาเล่นให้ดูครับ ด่านไล่ล่า Maserati ใครชอบรถคันนี้ก็ลองไปเล่นเก็บการ์ดก็ได้นะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ